สวัสดีสำบายดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ห้าโมงกว่าครับพี่น้อง หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแพรกษาเมืองใหม่ คนกำลังเลิกงานสับสนวุ่นวายครับใช้รถใช้ถนนต้องระวังวะเนี่ย ได้ยินแต่เสียงปุบ่นึงย่างมาเบิ่ง มอไซค์คันนี้ชนท้ายรถเก๋งแต่ว่าอั่น ก็บ่เสียหายหลายดอกติซ่อมเบิ่ง แต่ว่าก็ดังได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ บ่มีเหตุอิหยังไอ้บ่มีบาดเจ็บหรอกครับ บ่เป็นหยังญ้อนเคลียร์กันเอา บ่หนักบ่หนาปานใดพอเลินๆนี่แหละ สถานที่หน้างานครับ ร้านค้าร้านขายหน้างานครับ เทศบาลตำบลแพรกษาเมืองใหม่ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแพรกษา บรรยากาศแดดร่มลมตกพี่น้องช่วงห้าโมงแลง ร้านค้าร้านขาย ตั้งร้าน มีรถน้ำมาอำนวยความสะดวกนำครับมื้อนี้ครับ มาม่วนนำกันพี่น้องมาม่วนนำกันเอาอิหยังหั่น โอ้ยเสียงรถมอไซค์ก็ได้ มาม่วนมาเสดิร์ดนำกัน ฮอดหกทุ่มตีหนึ่งพู้นล่ะครับเวลา เคยเป็นเวลาเคย เคยแต่ก่อนปะปีที่แล้วทีมงานเรามาเป็นงานครับเป็นงานจัด แบบยิ่งใหญ่อลังการ งานสินค้างานแสดงสินค้านี่ล่ะพี่น้อง งานใหญ่คนหลายครับ แต่มารอบนี้เป็น มีแต่หมอลำเฮาคณะเดียวครับ ชื่อคอนเสิร์ตอิหยังบุมีการ ช่วย ทางส่วนงานแนวใดบ่บุบ่รู้คือกันครับ แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เสื้อเป็นทีมมาเด้ผู้จัดก็ได้ ทีมผู้จัดครับเสื้อสีเขียวนี่ครับ กำนันปิ๊บ ชื่อเสื้อเพิ่นชื่อว่าทีมงานของกำนันปิ๊บว่าซั่นว่า หน้าศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แพรกษาใหม่ บางปู แพรกษา มาครับพี่น้อง ทางบางพลีพี่น้องทาง บางปู พี่น้องทางเทพารักษ์ สำโรงครับบ่ไกลปานใด มาม่วนนำกันครับพี่น้องมาเสดิร์ดนำกัน กำลังสิกำลังสิติดป้ายราคาบัตรหน้างานครับ เพิ่นน่าสิร่วมด้วยช่วยกันระหว่างของทางเทศบาล ครับผู้จัดหรือเปล่าพี่น้องขออภัยพี่น้องผมบ่มีข้อมูลอีหลีเพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องอันตอนทีมงานเฮามาฮอดมันก็บ่มีผู้ใดแหมครับมีแต่โทรประสานมาให้ลงหม้องใดลงของหม้องใดตั้งจั่งใดซื่อๆค่ำจั่งซี้เพิ่นก็จั่งมาบรรยากาศตอนนี้ครับห้าโมงกว่าห้าโมงแลงกว่าๆทีมงานกำลังสิเอาไฟไปลงครับของตาไทยด้วยนี่หมดมือของตาไทยด้วยเออมันฮ้อนไหมเทิงฮ้อนเทิงบ่มีแนวสิถ่ายนำล่ะพี่น้องครับข้าวแห้งจานขุมนั่นน่ะฉายาใหม่แม่ขุมข้าวแห้งวะได้ฉายาใหม่เด้นี่เราเก็บไปไว้ถ้าต้มให้หมูให้หมาแล้วพะนั้นแล้วว่าขุมข้าวแห้งครับฉายาเพิ่นเก็บหม่องละเล็กละน้อยแล้วก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะว่าในรถเพิ่นมีแต่แนวเดียวติมื้อใดฝนตกแต่อยากหัวคือหยังนี่พี่น้องยากแต่นำข้าวแห้งเทิงมื้อฝนตกเทิงมื้อดึงออกไปตากแดดเรื่อยบ่ทันพอคาวเอาเข้าห่มเรื่อยอันนี้พี่น้องพอแต่เว้าฮอดเลาก็มาพอดีคุมข้าวแห้งครับเอาผีปอบยากตายแต่ข้าวแห้งเนาะสารวัตรสารวัตรขุมครับยากแต่ข้าวแห้งครับบ่ได้ยากหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละมื้อแต่ละเดคันฝนตกมานี่ยากกว่าหมู่เขาไปฮอดที่ใดก็บ่ไปนำเขาบ่ได้
หาอันยากเขาแหงเงินบ่
เอออันนี้เอาไปเฮ็ดหยังมาต่อถามเนี่ย
ฮะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังมาต่อเอาไปต้มให้หมูติหรือไปหยัง
ให้ลูกน้องเขาละให้มาให้ไก่ไป
เออเออ
ดีกว่า
แต่ว่า
ดีกว่า
ไปไปไปต้มหรือว่าเอาเม็ดแห้งให้มันต้มติ
ต้ม แม่นต้มเขามันก็แตกออกเด้มันก็ได้หลายเนาะ
แม่นแม่นแม่นอืมนี่แหละนี่แหละเจ้าของข้าวแห้งพี่น้อง
ครับครับ
ถ่ายถ่ายคลิปไปว่าหั่นกำลังเว้าพื้นเจ้าอยู่นี่เจ้าของข้าวแห้งมันไปไส
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
นี่แหละเจ้าของข้าวแห้งแล้วอะโอ้ยเฒ่าผีปอบเอ้ยยากก็สุแนวฝนตกบ่ได้แจ้ข้าวห่มเด้อบัดนี้
โอ้เขาเน่าแล้วก็มีด้วย
โอ้ธงสะบัดฝนฟ้ามาแล้วธงหลวงปู่ทิม
บ่ตกบ่ตก
อันนี้เพิ่นได้ธงสะบัดมาแล้วเด้มืออยู่มืออยู่หั่นเพิ่นก็ปักธงนี่แหละบ่บ่ตกเด้ไล่ฝนหนีบ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มีนี่พี่น้องบ่เสียก็อย่าข่วมอย่ากายคายอ้อเด้อนี่พี่น้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละนิดได้ป่ะ
เนี่ย ธงสะบัดธงสะบัดฝนธงโบกฝนโบกลมหนีเป็นความเชื่อของผู้จัดของพ่อยุทธก็มีครับนี่
บูมเออนั่นแหละนั่น
นี่ครับ
นั่นแหละอย่าอย่าขึ้นเยอะเดี๋ยวรับไม่ได้บูม
นี่ครับธงแห่งชัยชนะมาแล้ว ธงแห่งโชคแห่งลาภ
นั่นแหละ บูมตั้งขึ้นนิดนึงน่ะเอาเพราะหมุนดีๆเอาพอยังพี่
ครับทีมงานผู้จัดเพิ่นเอาธงมาปักครับความเชื่อพี่น้องแต่ก็ได้ผลอยู่นี่พี่น้องเห็นมาหลายหม้องแล้วเด้
เอา ขาหนีบไว้อย่าตีไปมันสองคน
เห็นมาหลายหม้องแล้วได้ผลดีพี่น้องครับ
อ่าผมมีปีกไม่มีหรอก
ความเชื่อของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาก็
เอาหลวมๆหน่อยบูมตึงแล้วนะ
บ่เสียหายเชื่อไว้ก็บ่เสียหายครับของของไอ้แม่นอันเดียวกันกับของพ่อยุทธบ่น้อนี่ครับเออของของพ่อยุทธก็มีคือกันหลวงปู่คำ
เอาไฟเลยอย่างนี้เลย
ผมนึกว่าหลวงปู่ทิม
ไม่ต้องเสียดายเออไหนว่าตีนมันจะหลวมบูมเยอะเยอะให้ตึงเสร็จแล้วก็ไฟเลยอย่างละสองละสอง
ธงสะบัดฝนหนีเอาตะโศกตะลาบเข้ามาว่าซั่นว่า
บูมหัวมันตกแล้วขึ้นนิดนึงไม่ไฟดิกัน
นะผู้จัดเพิ่น
แน่กาลบาทบอกไปซิไปแต้มมาแล้วเออบูมดันดันขึ้นอีกนิดนึง
โอ้ยไปหาแดกดากยางอยู่เบิดมื้อ
เออเอา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปู